เอ้
เล
ยเนาะเอาเผื่อมีคิวหูขีตาเนาะ
ย
เพิ่งกินข้าวอิ่ม
ใช่ไหมเรากินเพิ่งกินข้าวอิ่ม
หนูหิวกินอิ่มแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ทุกๆคนเลยนะคะ
ขี้โพเริ่มออกละให้ป๊าป๊านั่งอะ
สวัสดีครับ
<laughs> ไว้มันมีแว่นตาด้วย
ให้ป๊าป๊านั่ง
ทำไมไม่นางไกลแต่
ไม่เห็นเนี่ย
<laughs> เธอเห็นคอมเมนต์ไหม
เห็นน่ารักทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แม่สวยจัง ฟิลเตอร์ค่ะ
เอาลองเอาฟิลเตอร์ออกเบิ่ง <laughs>
โบเอา แม่นึกว่าพี่สาว
มาท่านในหัวสี่สิบเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครอบครัวน่ารัก มีน้องสาวอยู่นะคะ ปีเก้อยู่ไหนแม่
พี่เก้
ปีเก้ ปีเก้เอ้ย
หนู
มา
ปีเก้มานี่นะ มานี่ <laughs> อันนี้เป็นไลฟ์แรกหรือเปล่าที่แบบว่าทุกคนเห็น
ใช่ค่ะ
ทุกคนเห็นว่าหนูครอบครัวหนูมีใครบ้าง
สวัสดีค่ะก่อน
อันนี้น้องสาวคนเล็กนะคะ เบอร์คือแหล่คือดำ
<laughs> เอาค่ะ
แหล่มากอ้วนมากอ่ะยื่นหน้าไปให้แม่แม่เขาดูมามานั่งกับพี่แอน
ดีเดีย มาพี่
อันนี้ชื่อน้องปีเก้นะคะ นี่ยิ้มมีรักยิ้มด้วยไม่รู้ว่าเอามาแต่ไหน ยิ้มเบิ้ง นี่มีรักยิ้มสองข้างเลย ในครอบครัวไม่มีไม่มีใครได้เลยปีปีเก้ได้คนเดียว แล้วผักกาดก็มี แต่ว่าผักกาดมีข้างเดียว แต่พี่แอนไม่ได้เลย
ใครสวยกว่ากัน
<laughs>
บังไม่ไว้เนี่ย
ไม่อยากทดสอบ
โอ้
มีเห่าไหมนี่
ไม่ค่ะ ไม่มีค่ะสระผมทุกวันค่ะ
น้องเหมือนพ่อ
ใช่ค่ะ
ไหนวิเกดู
แมนแมนต้อง พี่เก่งเหมือนคุณพ่อค่ะ
แต่ว่า แบบว่า มีมีน้องสามคน เอ้ยประมาณ
ไม่สองคน
มีน้องสองคนรวมกับหนูแล้วเป็นสามก็แต่ละคนก็นิสัยแตกต่างกันไป หนูก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งถ้าพี่เก้ก็คือ พี่เก้นี่สีเรียบร้อยคือผาพับไว้แห้ง
<laughs>
แม่อายุจักปีครับ อ้าว พี่โจมา นั่น เดี๋ยวลองเซิร์ชไปก่อน ตำรวจมาแล้วนั่น ว้ายทุกคนช็อตใหญ่มาก ปีเก้ถ้าเกิดพี่โจขึ้นมาปุ๊บเราออกนะ เราจะให้เขาคุยกัน
อะไร โอ้ยคักเนาะ
ป้าคนเมืองหาลอย
คักเนาะ
เอานั่น ปีเก้มานี่ ปีเก้มานี่
อะไร
ให้ให้เขาคุยกับพ่อกับแม่
ป้าจังไหนสิกาบอก
ให้เขาคุย
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
นั่น ซีนใหญ่มาก ทุกคนอย่าลืมแคปนะคะ
<laughs>
แม่แล้ว
เลิกงานหรือยังครับ
นั่น
<laughs> เลยแล้วครับเนี่ย วันนี้ไม่ได้ทำงานครับ
เอาบ่ได้ไงมันยังวันยัง
พรุ่งนี้วันเสาร์วันหยุด
วันหยุดเหรอคะวันหยุด
ไงไม่ได้เข้าเวรแล้ว ไม่ต้องเข้าเวรอ่ะ
ผม วันนี้ไม่ได้เข้าเวรครับรอรอไปรับเจ้านายประมาณสี่ทุ่มครับ
อ๋อ
ซีนใหญ่มาก คนดู
คนดูเยอะมากเลยอ่ะเขิน
เอ้ยแต่ว่าเคยไปที่ อยู่อยู่เวทีอยู่เคยไปเคยไปผูกข้อมืออยู่ผูกข้อมือรับขวัญอยู่
แต่ว่าไม่เคยเห็นป้า
เออ
ใช่
จ้ะ
เราไม่เคยเห็นอ่ะ
เออแล้วก็เอาเอาแว่นตาให้ป้าใส่เนาะ
ไม่เคยเห็นป้า
แว่นตาไม่ไม่เอาแว่นตาออก
เอาแว่นตาออกด้วย ป้าป้ามีแว่นตาน่ะ
เออ
เอาคือบ่คุยกัน
คุยอีหยัง
กินข้าวลูก
เออ
ใครจะ
เดี๋ยวเมื่อวานเมื่อวานบอกว่าเห็นว่าเนี่ยเห็นว่าพี่โจเตะบอล
มี
ใช่ครับ เมื่อวานนี้ไปเตะบอลมา
ใครจะกล้าคุย เท่าไหร่
ครั้งแรกค่ะครั้งแรก
เอาพี่เคยครั้งเลยโอ้ย
ครั้งแรกที่ขึ้นไลฟ์กับพี่โจ
นั่นทุกคนเอาไงนี่ โอ้ย
โทรโทรหาสกายด้วย
แต่ว่าโทรโอ้ยไม่มีโทรศัพท์หรอ
อี พี สี่สิบสามพี่โจ พี่โจจะไปแมนบอแมนบอค่ะ
แม่นะ
ใช่
พี่โจไปค่ะ
วันที่สิบเก้าใช่ไหมแมน
ใช่วันที่สิบเก้า น่ารักเท
ขอบคุณค่ะ
โอ้นั่นนั่น
อี พี สิบสามโจจะ
อ่ะเดี๋ยวให้ให้เขา
ไปค่ะพี่โจไปนะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้ซีนใหญ่นะคะทุกคนทุกคนต้องอัด หน้าจอไว้ด่วนเลยนะคะ
คุณแล้ว
อ่ะให้คุยกับป๊า
ฮะ
สองคน
ทำไม
ชายชาย
เอา ก็คือประวังว่าอุ้ย
ไม่
อะไรเนี่ยมีแว่นตา อันนี้อยู่อยู่ห้องเช่าหรือไปอยู่แฟลตหรือว่าอยู่ไหน อยู่ที่แฟลตเหรอ
ผม
หรืออยู่บ้าน
ผมผม แต่ว่าตอนนี้มามาบ้านพี่ชายที่ที่อยู่สาทรครับ
อ๋อ
อืม
เอ้า
แต่ว่าปกติผมจะจะพักที่เมืองทองครับอยู่ในเมืองทองเลย
อ๋อ
แต่ว่าที่ทำงานอยู่ปทุมครับอยู่มันมันอยู่เขตติดกันครับระหว่างปากเกร็ดกับ กับปทุมอะครับ
อ๋อใช่
ขับรถไปแค่สิบห้านาทีก็อยู่ใกล้กันครับ
อืม ก็ เกาะปากเกร็ดนี่เป็นเกาะน่าเที่ยวเนาะ สถานที่น่าเที่ยวเหมือนกันนะ ปากเกร็ดนะ
ปากเกร็ดก็ก็จะมี เด่นเด่นก็จะเป็นสนามบอลเมืองทองครับพ่อ
อืม
ประกาศเอาโทรศัพท์มันยังไง
ใช่
ฟุตบอลเมืองทองแล้วก็จะมีก็จะมีโซนใน ในเมืองทองอะไรครับมีหลายอย่างครับ
ตำรวจตำรวจสอบสวนกันระบาดนี้
ทำงานกี่ปีแล้วนะ
ผมกำลังจะสองปีแล้วครับ
อ๋อโอเคโอเค
พ่อ โมเมนต์มูโตทักทายมีแล้วบ่
หน้าคือกันหลายพอก็ลูก
เอาส่วนมากมีคนบอก
อืม
ป๊าป๊าเหมือนพี่โจเนาะ
เออ
คล้ายกัน
บอก
ใช่
นั่น
มีข้างแล้วก็
ตำรวจคุยกันอ้าวทุกคน อะไรนี่
โอ้ลูกสาวเขิน
มันซีนอะไรเนี่ย มันบ่ได้เด้
ไปเชิญ
อาทิตย์นี้อาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าแม่ไปไหมครับ
วันที่เท่าไหร่สิบเก้าหรอโอ้สิบเก้าติดงานแต่งค่ะใช่ไหมแอน
ใช่
ใช่ไหมที่ยายมาบอกสิบเก้างานแต่ง
ใช่ค่ะ สิบเก้าค่ะ
ใช่ใช่
สิบเก้าไม่ได้ไปครับพอดีหลานชายแต่งงาน แต่งงานวันที่สิบแปดผูกผูกคอมาผมวันที่สิบเก้าสิบเก้าแต่งงานครับไม่ได้ไปครับ
เอาพี่ยิ้มเป็นยังอ่ะ
อ่านแล้ว
<laughs> น้องโจสู้ๆนั่น โอ้ยซีนอย่างนี้
โอ้ยเขิน คนเขิน
น่า แต่หน้าคนโบราณ ว้าย สามต่อหนึ่ง
สู้ไหมสู้ไหม
แต่ว่าพ่อพ่อพี่โจก็เป็นเหมือนกันใช่ไหมคะ เป็นตำรวจคือกันนั่นบอก
ใช่ครับ
อยู่อยุธยา อาขอบครัวคือสิมีแต่ ลำรวจลำรวจตูดเถอะ
เขินอะ
ไม่มีสินค้านะคะ วันนี้ก็เลยหนูไม่สามารถเอาขึ้นไลฟ์ได้นะ เดี๋ยวมันปิวนะคะ น้องโจสู้ๆ
มีมีมีแต่แบบใช้แล้วอยู่ในห้องน้ำ
คือเอาเราคือยิ้มเราคือเขินแท้ๆทุกคน
ใช่
นั่นน่ะเรายิ้มบ่อยู่เลยปกติคุยกันหนูสองคนบ่เป็นแบบนี้ คุยกันหนูสองคนพี่ไม่เป็นแบบนี้นะ
สี่ สี่ต่อหนึ่ง สี่ต่อหนึ่ง
ไม่ใช่ก็เขิน ปีเก้สวัสดี
สวัสดีค่ะพี่โจก็ด้วย
เขาเอิ้นว่ายังก่อน
พี่เขย
ไม่เคยหรอ เอา
ว่าที่
นั่น
ดูแลข้างดอกเพื่อนนะ
บ่ได้เขาจริงๆบ่ได้เขาสิทัวลง อายพ่อเฒ่า โอ้ยนั่น เรายิ้ม ทุกคนค่ะช่วยด้วย พี่โจแล้วเห็นแต่เพดานแล้วบัดนี้
ไปแล้วแบบนี้
อ๋อนั่นไอ้น้องสาวเหรอครับ
ใช่ค่ะ ชื่อน้องปีเก้ แม่อยากได้ลูกชายมาก ตั้งเลยเล่นในทอง เป็นเสื่อน
นักบอล
นักบอลบาร์เซโลนา
นี่ไงลูกชาย
โอ๊ย นั่น เฮ้ยเออ นั่น <laughs> โอ๊ยอย่างนี้
เป็นนักฟุตบอลใช่ไหม
เขินนั่นโหยทุกคน ใครเขินกันนะเนี่ยเราไม่ได้เขินนะ
เอาโทรศัพท์มาโทรศัพท์
มูโจซูซู เขินจำ อุ้ยผมเป็นคนเบิงสิพุงทะยานสู่หนึ่งพันบ่นี่
หกร้อยเจ็ดสิบกว่าคน หกร้อย หกร้อยเจ็ดสิบ
แรงมากอุ้ยนี่ลูกชายแรงมาก แรงอยู่นะเมื่อกี้
เป็นเป็นลูกสาว
น้องคนกระเซถ้าเขินแสดงว่ามีใจแน่ๆอุ้ย
ผักกาดไปไหน ผักกาด ผักกาดครับ
พ่อเฒ่าหนาคือขึมแท้
ถึงแต่ใจดีจ้า
เออได้แม่หันหันหัน เวลาเราขึมเราเป็นตะยันเนี่ย เวลาเราหนาบูดเราเป็นตะยัน พี่
ไม่เคยหนาบูดค่ะ
น้องโตสู้เขาค่ะยันนี่
ผักกาดอาบน้ำค่ะผักกาดอาบน้ำ
ว่าที่ลูกคือ เราเราเราเคยยิ้มแท้ทุกคนปกติพี่โจไม่ยิ้มแบบนี้นะ ใช่ไหมทุกคนสังเกตไหมปกติพี่โจไม่ยิ้มแบบนี้นะ
เซลเขาค่ะต้อง
โอ
เจอ้
ย
มื้อนี้สอบปากคำแมันบ่ค่ะ
ต่อปากคำเด้อมือนี่
มื้อนี้ถูกสอบปากคำพี่โจถูกสอบปากคำ
พอก็ลูกเคย
เอาใครใครถามหาพี่กาดมีคนถามหาพี่กาดด้วย
คือกันเด้อ ยิ้มแบบไม่ อันเล่นเล่นแมวแกคืนนะเพิ่นเนาะเพิ่นบ่ฮู้สิ
เออ เออแมวเฮากับมีแมวเฮา
เพิ่นบ่ฮู้สิเฮ็ดหยังเพิ่นเล่นแมวแกคืนนู่นน่ะ
ให้มันเดินมาอ้อนพอดี
พ่อเฒ่าลูกเคยหน้าตากันแท้ มูโจเตรียมเก็บเงินค่าดองเลย
นี่
อีหา
ทำไมไม่รู้มีมีผู้ใดถามหากับบรู้ ไม่รู้เลยมันอะไร
เขินแม่เฒ่า เคยโคราชว่าซั่นเอา อันนี้เป็นน้องสาวอีกคนนึงนะคะน้องคนกลางนะคะ
ค่ะ
สภาพคือแม่ป่าใช่ละ
ไหนลืม
สงสารลูกชายเลยตอนนี้ สงสารเราให้อย่างทุกคน
สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ
เดี๋ยวหนูสิเอาเบอร์พี่
สวัสดีค่ะพี่โจ สวัสดีค่ะพี่โจพี่เขย
สวัสดีครับ
โอ้
อ๋อ
วางฉัน โอ้ยครอบครัวนี่ต้มตุนแห้ง ครอบครัวนี่ต้มตุนมาก งงอ่ะ
ประกาศไปไหนคะข้างในใครอ่ะอ้วงอ่ะ นี่ค่ะอยู่นี่ค่ะอยู่นี่ค่ะเด็กนี่ค่ะเพิ่ง
โคราชอยู่บ้านไหน
กำลังอาบน้ำ
อยู่บ้านนางาม อ๋อ
เอาละ
ทั้งครอบครัว
เรียกอะไร
ขึ้นมาคือ
ลุงแล้วจ้าพี่เขยมูโจสู้ๆเด้อแม่เป็นกำลังใจให้
อ่าเป็น
แม่จุ๊บแจ้งสวัสดีค่ะพี่โจยิ้มไม่หุบเลยอ่ะ
มาทางครอบครัว
คุณพ่อเป็นตำรวจทั้งสองฝั่งเลยบุพเพสันนิวาส
ฟาด
ทุกคน
มันหน้าตาดีค่ะ
อุ้ยแม่ฝนมาแล้วแม่สวัสดีค่ะน้องผักกาดน่ารักค่ะขอบคุณนะคะมูโจพอเป็นตำรวจบอกครับ พ่อพี่โจเป็นตำรวจนะคะตอนนี้แล้ว
อยู่อยุธยาหรือเปล่า
ไม่รู้ค่ะ
ทำไมเราอยู่กันไปจุ่มแบบนี้นะ
เรามาจากไหนครอบครัวตำรวจน้องผักกาดเรียกพี่ไอเด้อ เอาเขาไม่ได้เรียกว่าพี่อ๋อเขาเอิ้นว่าพี่ไอเหรอ
พี่อ้ายพี่เขย
แม่อาบน้ำแม่เก๋โทรมาไม่ได้รับอ๋อ แม่มาดูมาทันไร
อ๋อ
พอดี พอดีลูกสาวยำหมูยอ
ของพี่แจงกับของแม่ฝนรวมกันค่ะ เลยโทรหาแม่ฝน โอ้ยเดี๋ยวไปแซวคน
โอ้ย
แม่ไม่เชียร์ลิเวอร์พูลเหรอ
อะไร
โอ้
ไม่รู้อันนี้อันนี้แม่
ย
อันนี้แม่แม่แม่เอมมี่ส่งมาให้เพิ่นเห็นครับเคเพิ่นกันเลยอันนี้
แม่อย่าเรียกค่าดองแพงเด้อ
เอ้ย
ทุกคนหนูไม่ให้ถามแม่หนูนะ หนูจะให้ถามพ่อ
อุ๊ย แต่คุณ
แม่ยิ้มแม่หันมันยิ้มเสียวเสื้อที่แม่ใส่ซะด้วย
อันนี้เป็นแม่เอมมี่อยู่โคราชส่งมาให้จ้าเพิ่นเห็นขับเชฟเพิ่นเพิ่นเห็นขับรถเชฟเพิ่นเพิ่นขายเสื้อผ้านะ
เอาบอโอ้ขอบคุณนะ
แต่ว่าเพิ่นได้สังเกตจะเคลียร์ได้ว่าอันนี้เป็นหยัง
แต่งงมากเลยงงมากเลยนะบ้านนี้แบบเชียร์ทุกทีมเลยอะงง
ของป้าก็อะไรนะเชลซี
เดี๋ยวก็เชลซีเดี๋ยวก็เชลซีเดี๋ยวก็
เสือตัวละต่างแพงเนอะ
ไปทั่วทีมทั่วแดนแล้วพี่โจพี่โจเชียร์ลิเวอร์พูล
นี่แหละมันถึงจะได้อรรถรสแบบเวลาบอลมามันจึงสิได้เชียร์กันหลายทีมถ้าไปในทางเดียวกันหลายมันจะแบบ
บอ บอ
มันจะไม่สนุก
ตีกัน เอาเราแคปยังเนี่ย เราให้ป้าป้าเดี๋ยวให้ป้าป้ามันก่อน
อืม
ให้ให้แม่เห็นหน้าป้าหน่อย แม่แคปนะ แม่เตรียมแคปนะ
หมดแล้วค่ะ เยี่ยมอะไร
แคปจ้า
เอา
แม่เอาอันนี้ออกโอ้รู้มาเนี่ยเราแคปเอง
ไม่เอาของ
อายิเตรียมตัวเด้อหนึ่งสองสามสี่
เอา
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 เอายิงนะ
หนึ่งสองวันอาสาฬหาบูชา
มองกล้องไหน
นี่ ลุยรูปครอบครัวปะนี่อันนี้เราก็จะเอาไปอัดกรอบมาติดตรงนี้เลยนะคะอุ้ย สวัสดีน้องโยเกิร์ตด้วยนะคะ น้องแอนนี่ปีหน้าลงมิสแกน
น้องแอนไปขอนแก่นมาไหนพรุ่งนี้เหรอ
ใช่ค่ะพรุ่งนี้เช้า
อืม
ได้แบบบ้านยังคะยังไม่ได้เลยค่ะ
หาเสาว่าท่านใด
หาเสาบ่ทันใดอยู่ค่ะ
ว่าท่านไหนมีเสาอยู่
ได้อีกประมาณสักนาที ยี่สิบห้าลงเพราะว่าหนูขับรถกลับ อีก
ทำทำที่ไหนอ่ะทำที่ที่โคราชหรือว่าที่ไหน
อะไรนะคะ
ทำทำที่ไหนนะ
บ้าเอ่อยุยุโคราชค่ะ
อ๋ออยู่โคราช
พ่อแอบจัง พ่อแอบจัง เราเป็นสายลับเด้ทุกคน เออ เราก็เลยต้องลุกๆซะไว้รูปครอบครัวปะเนี่ยหนูเสียหนูพูดจริงนะ เดี๋ยวหนูกลับมาบ้านอีกเที่ยนึงเดี๋ยวหนูเอาใส่กรอบหอยไว้ตรงนี้เลย
แคปหน้าจอไว้แล้วนะ
ถ้าพี่โจอยู่ค่ะ คุณพ่อของแอนนี่คงจะครอบครัวสุขสันต์แล้วก็สิเขินในทุกคนซ้ำนี่แล้วก็ยิ้มว่าสันโอ้ยใจใจข่อยใจตุ้ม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 พี่เกสสวัสดีค่ะลูกแม่ฝนสวัสดีพี่เกสสวัสดีแม่ฝนมากสิสวัสดีแม่ฝน
ยำหมูยออร่อยมากเลยค่ะบอกแม่ฝนยำหมูยอแม่ฝนอร่อยมากเลยค่ะ
แล้วคุณ
ยำหมูยอแม่ฝนอร่อยมากเลยค่ะ
เออ
ผู้นี้เนี่ยตรงซ้อนเบาพี่น้องเบาว่าเป็น
เกิดมาไม่เคยตะโกน
อีกประมาณ เอ่อ อีกสิบนาทีก็แล้วกันเราจะลงไลฟ์นะคะ หน้าเหมือนกันมากเลย แต่ทุกคนบอกว่าหน้าพี่โจเหมือนเหมือนป้าหนูนะ
อ่า
ใช่ไหม เหมือนไหมทุกคน
ให้ดูใกล้
ไหนล่ะ นี่
ก็ให้ปลาใส่แว่นตา
แต่พ่อหนูหล่อมากเลยนะ
เออ
จริงๆ เออนั่นแมวกัด แต่พ่อหนูหล่อมากเลยนะ หนูพูดจริงนะเล่าเถาแล้วแต่ว่าเล่ารอเนี่ย
แบบไหนเนี่ย
โอ๊ยไม่ คือเราบอทุกคนกันเรื่องจริง
บอกว่าเหมือนกันเหมือนจริงเหรอ
เหมือนมาก ถึงอายุจะเยอะแต่หน้ายังเด็กอยู่นะคะ
เอออันนี้พอฟังได้
เออใช่
ใช่ แต่อายุป้าหนู หนูให้ทายว่าพ่อหนูอายุเท่าไหร่ พี่โจพี่คิดพี่คิดว่าพ่อหนูอายุเท่าไหร่
อืมอืม
สามห้า
สามห้าป้าได้ยินไหมคะ
ว่าไป
จริงเหรอพูดดีมากเลย
เขา
ไม่เห็น
สลับกันลองสลับกันดูค่ะ
ผู้ใดทายถูกหนูจะให้คนที่ทาย คนที่ทายถูกนะคะ หนูจะให้คนที่ทายถูกกินคำถามมาได้หนึ่งคำถาม มา
ว่าว่า
หน้าพ่อนะอุ๊ยแม่ป้าเท่าไหร่แม่จะพิมพ์ดูได้หนูยังไม่รู้เลย
บอกผม
สลับกันแล้ว
หรอหรอไหนอะคนขึ้นคนแรกแม่ดูให้หน่อยใครอะ
มันดูได้ด้วยเหรอ
นี่ไง คนนี้ แม่อะไรน่ะ ไหนล่ะเนี่ยบ่เห็น
เอ็น จี นี่เหรอใช่ไหม
นี่ไงลันดาเนี่ย
ใช่ล่ะ คนไหน
เพนเนี่ยเพนเอ้ยไม่ใช่ตัว เอส จี พี เนี่ย
ไม่ใช่คนนี้ค่ะ คนนี้ทายถูกค่ะ คนแรกเลย แม่วันศิลาเหรอคะ แม่วันศิลาแม่ทายถูก
ไหนอ่ะ
อายุพ่อ ห้าสิบสามปีค่ะ เถ่าบอ
จริงเหรอ
ใช่ พ่อหนูอายุห้าสิบสามปีนะทุกคน
ฟ้าอายุสี่สิบใช่ไหมครับไม่ใช่ครับ
แต่ว่า เอาคิดว่าเอาหนูเลยบอกไงว่า พ่อหนูหล่อมาก จริงๆไม่แก่เลยค่ะนึกว่าสี่สิบห้า เขิน <laughs> เอาแล้วแบบ ออกกำลังกายซุมือเราคือแบบว่าเราฟิตแห้งเราเราแลนอ้อมมัน สนามเด็กเล่นน่ะ
สนามฟุตบอลค่ะ
เออสนามฟุตบอลน่ะเราแลนบ่หยุดเลยแหมเราเฮ็ดได้ยังไง
สามสิบรอบอะ
สามสิบนาทีเลยนะ
เราแบบแลนแบบเราแลนบ่หยุดเลยแหมจ็อกกิ้งแหม หน้าเด็กมากหน้าไม่แก่เลย พี่โจกันว่าสามสิบห้าเนาะเออแล้วคุณแม่ล่ะคะพี่โจพี่พี่คิดว่าแม่หนูอายุเท่าไหร่
สามสิบ ไม่ถึงสี่สิบครับ
น่าจะยังไม่ถึงสี่สิบ
ไม่ถึงไม่ถึงหรอกไอ้นี่ก็สี่สิบ
สี่สิบแปด
ใช่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ my god
ใช่ค่ะ
พี่บุษยาเขาบอกว่าสี่สิบแปด
สี่สิบแปด
พี่นุชชิดาบอกว่าสี่สิบเจ็ดเกลน้อยสามแปด
นี่ไง
ไหนแม่มีคนทายถูกไหม
ปุ้ยปุ้ยนี่ไง
พี่แก้วโมเดลสี่สิบสี่
นี่ไงไอ้ปุ้มปุ้ยหรือปุ้มปุ้ยหรืออะไรเนี่ยเนี่ยปุ้มปุ้ยเนี่ย
ไหน พี่ปุ้มปุ้ยทายถูกนะคะแต่หนูจะไม่บอกว่าแม่หนูอายุเท่าไหร่
ปุ้มปุ้ย
แต่พี่ปุ้มปุ้ยทายถูกนะคะ
ปุ้มปุ้ยอ๋อคนนี้ก็ทายถูกนะจุ๊บแจงจุ๊บแจงก็ทายถูก
พี่จุ๊บแจงก็ทายถูกนะคะ
จุ๊บแจงไปก่อนจุ๊บแจงเขารู้เขาอยู่ในด้อม
ใช่
แจงด้อมแอนนี่นี่ไงเนี่ย
แล้วใส่ใส่อันนี้น่ารักมากเลยแบบ ดอมแอนนี่โจพะนะอุ้ยคนเมืองคือไรแท้
เออจุ๊บแจงด้อมแอนนี่โจ
ผมคนดูเจ็ดร้อยเลยอ่ะ
โอ้ย คนมาที่หลังเนี่ยมาไม่ทันช็อตเด็ดนะทุกคนนั่น ผู้โจไปคอนแกนมืออะไรครับ
ไปวันที่สิบแปดครับ
เกลน้อยเกลน้อยกันอยู่ <laughs> เกลน้อยอยู่แต่วันลืม
ป้าคนเบิ่งพุ่งทะยานจะสู่หนึ่งพันหรือเปล่า
สามสิบหกครับ
อุ้ย ถ้าถึงหนึ่งพัน สามสิบหนูจะยังไม่ลงแต่ถ้าไม่ถึงก็หนูจะลงนะคะ
อันนี้ต้องกลับจากตลาดค่ะ
ใช่หนูหนูหนูต้องขับรถกลับจากตลาดอ่ะ
เขาอยู่คนละที่เหรอ
ใช่ค่ะแม่จะอยู่ห้วยแถลงแต่ว่าแฟดจะอยู่จากตลาด
ไกลไหมไกลกันไหม
อีกคนไปไหนคะ
สิบหกโลค่ะ
อ๋อสิบหกโล
สี่สิบโล
โบฮอด
นี่ยังไปใส่กลับจากตลาดก็ดีไปจากตลาดสี่สิบโลพอหอดจังไดคะ
โบฮอด ป้าคนดูแปดร้อยท่าน
เรียบร้อยเลย
เนาะ
ใช่
อย่าเฝ้าลงนะ
ตอนนี้นะ
มีคนเชียร์บอกว่าอย่าเฝ้าลง
อย่าเฝ้าลงนะอย่าเฝ้าลงน้องแอนนี่อีกคนไปไหน มาแล้วค่ะมามาแป๊บหนึ่งค่ะพอดีน้องบอสบายวันนี้กินยานอนจ้าน้องผักกาด
พามูโจไปเจอคุณพ่อเลยจ้ะ โอ
ความหมูโชว์ไป้เจอ
ย
จากตลาดห้วยแถลงสามสิบโล
ใช่ประมาณนั้นค่ะแต่ว่าหนูขี่รถแป๊บเดียว
ใช่จากตลาดห้วยแถลงสามสิบโลออกจากห้วยแถลงมาบ้านสิบกิโลจ้าเป็นสี่สิบโลแอนนี่ยังมั่วขับรถไม่ดู
เอ้า ขอโทษ หนูขอโทษแล้วกันแม่
แม่ยายมันแม่ยายมันกันแม่หน่อย
อุ๊ย แป๊บนึงนะหนูจะคุยกับพ่อ อย่าเพิ่งลงไลฟ์นานๆนะแอนนี่ น่าจะน่าจะนะ
ช่วยช่วยกดหัวใจให้ถึงห้าหมื่นหน่อยครับ
ห้าหมื่นเลยเหรอ จะถึงไหมอ่ะพี่
ก็อีกครึ่งหนึ่งไง
ทุกคน ขอหัวใจให้ถึงห้าหมื่นหน่อยได้ไหมคะ พอเถาก็ลูกเคยอีกจักรอบนะลูก
อะไรแมวอยู่ค่ะ
โอเคโอเคเมื่อกี้เราไม่ทำอะไรกันนะคะเมื่อกี้เราไม่ทำอะไรกัน
เป็นไรอยู่
เราไปไล่เมลด้วยคน
มันนางมากัดแมวหน่อยจะอยู่เนี่ย
เอ้าเราบอกว่า คุณพ่อน้องแอนนี่กับพี่โจอีกรอบนึงนะคะ นี่ก่อนจะลงไลน์นะคะใกล้ลงไลน์แล้ว เอาแม่ว่า
อ้าว
โอ้ฝากน้องเลยนะ
ครับพ่อได้เลยครับ
ฝากดูแลน้องด้วย
ได้เลยครับ
ครับขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างครับพ่อที่ที่ทำงานเป็นไงบ้างครับงานเยอะไหมครับ
นี่ก็ อ๋อมันอำเภอเล็กๆก็ไม่ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็ตามตามเป้าที่เขาตั้งไว้ เขามียอดมาทำตามยอด
อ๋อ ครับ พ่ออยู่งานงานสืบใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ แต่
มีอะไรแนะนำผมได้นะครับพ่อผม ยังใหม่ๆอยู่ครับ
ใช่ อยู่ใน อยู่อยู่ที่กรุงเทพอะส่วนมากจะเก่งนะเก่งมีความชำนาญ แล้วต่างจังหวัดใช่ใช่
เหตุ เหตุค่อนข้างเยอะอยู่ครับ เป็นบางวันบางวันก็เยอะบางวันก็ ก็ไม่มีเลยก็มีเหมือนกันครับ
เหนื่อยละต้องต้องสู้หน่อย พยายามหาความรู้ไว้
ครับเอาเอาเรื่องอยู่ครับ
ในเมือง เยอะเด็ดเยอะต้องตื่นตัวตลอด
เขาบอกว่า
กินข้าวยัง
อะไรนะครับพ่อ
อะไรนะกินข้าวยัง
ผมเรียบร้อยแล้วครับวันนี้เพิ่งไปเพิ่งไป ซื้อของมาครับพ่อที่ที่ในเมืองเลยครับ
อ๋อ
เพิ่งกลับมาถึงพอดีเลยครับก็เลยได้ขึ้นเลย
โอเคดีแล้ว
เอ้ย
อะไร
เงย เฮ้ย คุยกันวันเดี๋ยว เขินจังเลยอ่ะทุกคน ไม่เคยพาใครมาคุยกับพ่อกับแม่อย่างนี้เลยอ่ะ โอ้ย โอเคค่ะห้าหมื่นใจแล้วว้าขอบคุณนะคะ เดี๋ยวหนูจะขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะทุกคนเพราะว่า พอดีว่าหนูต้องขี่รถเนาะค่ะเนาะถ้าสำหรับใครที่อยากเข้าด้อมเอ่อ support แอนนี่โจนะคะอยู่ที่บ้านฟ้าก็มีนะคะหนูปักหมุดไว้ ตรงโปรไฟล์แล้วเด้อทุกคนเด้อแอนนี่โตเกียวมิวสิกนะคะแล้วก็ของพี่โจนะคะหมูโจใจดีนะคะเขาไป support พวกเข้าใดเด้อค่ะเด้อแต่งมือใดโอ้ยคุณพี่ก็ยิงคำถามมาแบบนี้ <laughs> พ่อค่ะเจ้าตำรวจลูกเคยเจ้า โอเคค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะถ้าผิดพลาดประการใดหนูต้องขออภัยด้วยนะคะมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่ส่งของขวัญให้แล้วก็กดหัวใจนะคะ อ่ะโอเคพี่โจฝากต่อค่ะ
สวัสดีครับ
ก็ขอบคุณแม่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ไว้รอติดตามกันใหม่นะครับ
อย่าอย่าค่ะดวงแพงเด้อเม็ดไม่เคพี่จุ๊บแจงบอก
ที่แจงนะ
ไก่หน่อยตัวหนึ่ง
เงินสองร้อยหมูหน่อยตัวนึง
โอ้ย อะไรนะห้าหมื่นใจแล้วหัวใจคู่ค่ะเอ้าเขินจังเลย แม่ปิดตาป๊าป๊าปิดตาด้วยแม่ปิดตากับป๊าป๊าปิดตาเร็วๆไม่ป๊าทำแล้วนั่นน่ะเร็วๆแม่ปิดตาเร็วๆมันเป็นภาพที่น่ารักมากเลย
เอาก็จะดูก็จะดูไง เอาก็ดู
แม่ปิด ปิดโอเคพี่โจ อย่าซองเบิงนะ ทุกคนแคปยัง โอเคขอบคุณค่ะพี่โจขอบ